HONOR ผู้ให้บริการอุปกรณ์อัจฉริยะชั้นนำระดับโลก ประกาศเปิดตัวสมาร์ทโฟนสเปคระดับเรือธงซีรีส์ใหม่ล่าสุด HONOR 200 Series สู่ตลาดประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการก้าวขีดจำกัดการถ่ายภาพสู่ระดับมืออาชีพ ภายใต้คอนเซปต์ The AI Portrait Master นำเสนอนวัตกรรมการถ่ายภาพด้วยกล้อง AI สุดล้ำ โดยรุ่นท็อปในซีรีส์นี้อย่าง Honor 200 Pro โดดเด่นด้วยกล้องหลัง 3 ตัว ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เปิดตัวในราคา 19,990 บาท และพิเศษสุดกับการดึงนางงามซุปตาร์ขวัญใจมหาชน อิงฟ้าวราหะเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรก เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความ grand และเป็นที่หนึ่งของ HONOR 200 Series
I think today I think it's quite good. I think especially when I'm on the stage, I heard a lot of Miss Engfa's fans. Wow, okay, very excited. Yeah, very excited. I think the objective of this event, of course, for sure, we would like to bring the new HONOR 9 series to Thai consumers, and second, to share our how the new technology evolution, and as I mentioned before, to bring like more and more of our flagship products to Thai consumer.
ครับก็วันนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับงานเปิดตัวนะครับของตัว HONOR 200 Series นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือเป็นงานที่เราได้นำนวัตกรรมนะครับที่ยอดเยี่ยมของบริษัทเราเนี่ยมาให้คนไทยได้ใช้กันนะครับครับก็โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับมีความพิเศษอย่างมากเพราะว่าเราได้จับมือนะครับกับสตูดิโอที่ถ่ายภาพ Portrait ได้ดีอันดับต้นๆของโลกที่ปารีสนะครับชื่อว่า Studio Harcourt นะครับแล้วก็ กล้องตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายภาพนะครับออกมาได้เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับเป็นหนึ่งในโทรศัพท์ที่ถ่าย Portrait ได้ดีที่สุดในโลกแล้วในตอนนี้นะครับผมนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังใส่เทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยมนะครับให้มากับทั้ง2ตัวเลยครับ
As I mentioned on the stage, I think today is a perfect example of how we emerge the technology with the artist together.
คำตอบก็คือว่าวันนี้เองนะครับก็อย่างที่คุณไมเคิลแจ้งบนเวทีเนี่ยว่าวันนี้เขารู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆนะครับในการเลือกคุณอิงฟ้าเพราะว่ามันเป็นเหมือนการนำเอาเทคโนโลยีกับศิลปะนะครับซึ่งก็คือตัวคุณอิงฟ้าเนี่ยมารวมกันได้อย่างลงตัวมากๆครับ
ก็รู้สึกดีใจอะค่ะ เพราะว่าแบรนด์โทรศัพท์เนี่ยคือการเลือกพรีเซนเตอร์ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วก็ตัวฟ้าเองก็ได้ลองใช้ก็รู้สึกว่าชอบอะไรเงี้ยได้เป็นพรีเซนเตอร์ในสิ่งที่เราชอบด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ก็ถ่ายฉ่ำค่ะถ่ายตลอดเวลาเหมือนกันอะไรเงี้ยชอบแสงชอบกล้องต่างๆ แล้วก็มันใช้งานได้ง่ายด้วยค่ะสักวันหนึ่งจะต้องมีก็วันนี้มาถึงอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณโอกาสดีๆจากทางลูกค้าด้วยที่ choose เราให้เป็นพรีเซนเตอร์ HONOR 200 Series ค่ะ จริงๆก็คุณภาพนะคะของโทรศัพท์มือถือ HONOR 200 Series เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆเกินราคา ซึ่งจริงๆราคาเป็นราคาที่แบบว่าเอื้อมถึงได้ง่ายอยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูโดยเฉพาะคนที่ชอบถ่ายรูปหรือชอบใช้งานโทรศัพท์บ่อยๆ อย่างฟ้าเองก็คือใช้ตลอดเรื่องแบตอึดทนหรือว่าเรื่องการถนอมสายตาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้แล้วก็อาจจะรู้สึกรักหรือรู้สึกชอบเหมือนฟ้าก็ได้ค่ะ
ก็วันนี้นะครับเราเปิดตัวนะครับโทรศัพท์ทั้งหมด3รุ่นนะครับเริ่มจากในส่วนของตัว HONOR 200 Pro นะครับราคา 9,990 บาทนะครับตัว Honor 200 นะครับอยู่ที่ 14,990 บาท แล้วก็ตัว Honor Lite นะครับอยู่ที่ Honor 200 Lite นะครับอยู่ที่ 8,990 บาท ตัวนี้เองเนี่ยเรามีโปรโมชั่น Pre-order นะครับของ Honor 200 แล้วก็ Honor 200 Pro นะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงวันที่ 5 นะครับเดือนหน้าแล้วก็รับของร่วมกันตั้งแต่วันที่ 6 นะครับแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยผมว่ามันยอดเยี่ยมมากๆนะเพราะว่าทั้ง Honor 200 แล้วก็ Honor 200 Pro เนี่ยคุณจะได้รับนะครับนาฬิกา Smart Watch นะครับ Honor GS3 นะมูลค่า 5,999 บาทนะครับแล้วก็ได้ Wireless Charger เพิ่มเข้าไปสำหรับตัว Honor 200 Pro แล้วก็สำหรับตัว Honor 200 เนี่ยจะได้รับตัวหูฟัง True Wireless เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับตัว 200 Lite นะครับก็จะได้รับนะครับในส่วนของทั้งตัวหูฟังนะครับ True Wireless นะครับที่มีคุณภาพมากๆนะครับแล้วก็ Honor Smart Band นะครับที่มีคุณภาพมากๆด้วยครับก็อยากจะฝากนะครับโทรศัพท์ทั้ง 2 ตัวรวมกับโปรโมชั่นที่ยอดเยี่ยมนะครับไปด้วยครับ